จากถอดน็อตเสร็จสามตัวนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือง้างไอตัวด้านข้างออกนะครับผม ก็คือตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นเดือยนะครับ ตัวนอกนี่จะเป็นเดือยเพื่อเสียบตัวไหนที่เป็นวงกลมนะครับช่วงเราง้างนี่จะง้างอย่างนี้ให้ตัวนอกอ้าออกแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นเดือยยังไงนะครับ พอเราออกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ จะมีเดือยตรงกลางนะครับอ่าเที่ยวตรงนี้ต้องขยับตรงนี้แล้วตรงนี้จะมีเดือยนะครับต้องดันไปทางนี้นิดนึง เพื่อออกจากอ่าตัวนี้นะครับ อ่าเราก็มาดูกันนะครับว่าลักษณะเดือยข้างเป็นยังไง เห็นใช่ไหมครับ อ่าเป็นเดือยที่ออกมาเพื่อเสียบตัวนี้ ตอนที่เราง้างเราต้องง้างตัวนี้ออก นะครับ ก็คือการวิธีถอด หน้ากากครับคือตอนใส่กลับก็ยังเหมือนเดิมนะครับต้องใส่ด้านนี้ก่อน นะครับ ใส่ด้านนี้เดือยด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ตรงตรงตรงกลาง ให้สนิทก่อน ใส่ตัวข้างล่างที่นะครับ แล้วก็ก็มาเหลือ ตัวหลังสุด ก็คือง้างเพื่อดึงกลับมาเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ